คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแผนรายได้แบบสั้นๆ กระชับกระชับนะครับผ่าแผนรายได้มณีแดงแพลตฟอร์มนะครับ อัปเดตวันที่ 1 กันยา 2566 นะครับ ก็หลังจากที่เราสมัครเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะเป็นตำแหน่งนะครับ เป็นตำแหน่งสมาชิกนะครับที่สมัครฟรี ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูคอนเซปต์กันก่อนนะครับมณีแดงเนี่ยนะครับเป็น Affiliate บวก MLM นะครับคำว่า Affiliate คือนะครับเราแค่แชร์ลิงก์นะครับ เราแค่แชร์ลิงก์แล้วก็เมื่อมีคนคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับไปสมัครหรือสั่งสินค้านะครับ บริษัทก็จะแพ็คของให้ส่งของให้นะครับ แล้วก็จ่ายค่าคอมมาที่คนที่โปรโมทคนที่แชร์ลิงก์นะครับ การทำ Affiliate เนี่ยนะครับทำมาหลายปีแล้วทำมาทั่วโลกเลยนะครับ คนฝั่งยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาทำกันมาเยอะแยะนะครับ สินค้าบริการหลายตัวหลายบริษัทเลยนะครับ ที่มีระบบ Affiliate แล้วก็มณีแดงเนี่ยมันผสมกันระหว่าง Affiliate บวก MLM นะครับคำว่า MLM คือเราสามารถนะครับสร้างทีมได้สร้างทีมขายได้นะครับ สร้างทีมนักการตลาดได้ไม่จำกัดนะครับ จะแนะนำสมาชิกกี่คนก็ได้นะครับ แล้วทุกคนเนี่ยเวลาที่เขาทำงานเป็นมีรายได้ เราจะได้ส่วนแบ่งด้วยนะครับเราจะได้ส่วนแบ่งด้วยเป็น Passive Income เป็นเหมือนกับ CP นะครับที่ขยายเซเว่นนะครับ เราเปรียบเสมือน CP ที่มีเซเว่นหลาย ๆ สาขาได้นะครับ อันนี้ก็คือคอนเซปต์นะครับมณีแดงเนี่ยไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ Affiliate อย่างเดียวที่สร้างทีมไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ MLM อย่างเดียวนะครับ ที่แบบไม่มีลิงก์ให้แชร์ต้องไปชวนคนเข้าประชุมอบรมซื้อของรักษายอดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เป็นส่วนผสมกันแล้วมณีแดงเนี่ยง่ายมากๆนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ แผนรายได้นะครับตำแหน่ง มาดูตำแหน่งก่อนนะครับ มณีแดงเนี่ยจะมีด้วยกันตอนนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 ตำแหน่ง ตำแหน่งเล็กสุดนะครับ สั่งสบู่ 1 ก้อน 190 บาท ได้ตำแหน่ง CM นะครับ มีรายได้ 1 ชั้นก็คือเป็น Affiliate 1 ชั้น ใครที่สั่งสบู่ 5 ก้อนนะครับ 950 จะได้ตำแหน่ง MD1 แล้วก็รับรายได้ 5 ชั้นนะครับ ใครที่สั่งสบู่ 10 ก้อนนะครับ ได้ตำแหน่ง MD2 มีรายได้ 10 ชั้น แล้วก็ลงทุนแค่ 1,900 บาทนะครับ ใครที่สั่งสบู่ 20 ก้อนจะได้ตำแหน่ง MD3 มีรายได้ 15 ชั้นนะครับ ลงทุน 3,800 แล้วก็ 2 ตำแหน่งที่เพิ่มเข้ามาเป็น Star กับ Super Star นะครับ Star ก็มันจะมีสินค้าเส้นสุขภาพนะครับ แล้วก็สบู่ เอาแบบไหนก็ได้นะครับ ถ้าเอาสบู่นะครับก็ 200 ก้อนนะครับ จะได้รับ All Sale 2%จากยอดขายบริษัทด้วยนะครับ คำนวณตาม PV เลย ลงทุน 38,000 นะครับ ตำแหน่งใหญ่สุดก็คือ Super Star นะครับ Super Star เนี่ยจะรับ All Sale ด้วย 3% นะครับ ก็ถ้าเป็นสบู่ก็ประมาณ 2,000 ก้อนนะครับ เป็นสินค้าเซ็ตสุขภาพก็ประมาณ 10 เซตนะครับ แล้วก็ลงทุน 380,000 นะครับ เนี่ยดูค่าแนะนำนะครับ เลเวล 1 คือค่าแนะนำนะครับ 1 ก้อนเนี่ย60 5 ก้อน 300 10 ก้อน 20 ก้อน 1,200 200 ก้อน 12,000 แล้วก็ 2,000 ก้อน 120,000 บาทนะครับ ส่วนเลเวล 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ มันจะเป็นคอมมิชชั่นนะครับประมาณ 5% เห็นไหมครับ 25 บาท 50 100 1,000 แล้วก็ 10,000 แล้วก็เลเวล 11 ถึง 15 เนี่ยจะเป็น 2% นะครับ ก็ 40 400 แล้วก็ 4,000 คราวนี้นะครับตำแหน่งทางธุรกิจเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ทำภาพสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ มี CM MD1 MD2 MD3 Star แล้วก็ Super Star นะครับ การลงทุนสมาชิกเนี่ยสมัครฟรีนะครับ รับเซตทดลองฟรีด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินนะครับ ถ้าเป็น CM อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ 190 เนี่ยรายได้ 1 ชั้นนะครับ ถ้า MD1 950 ได้ 5 ชั้น MD2 1,900 ได้ 10 ชั้นนะครับ MD3 3,800 ได้ 15 ชั้น แล้วก็ได้รายได้ส่วนต่างด้วยนะครับ Star 38,000 นะครับ ก็รายได้ 15 ชั้น แล้วก็ได้ส่วนต่าง แล้วก็ได้ All Sale 2% นะครับ ถ้า Super Star นะครับ 308,000 ก็ได้ 15 ชั้น ได้ส่วนต่าง แล้วก็ All Sale 5% นะครับ ต่อไปแผนรายได้นะครับ เวลาที่เราแชร์ลิงก์นะครับ บอกต่อรายได้ข้อที่ 1 คือค่านายหน้า 15 ชั้นจากการแชร์ลิงก์นะครับ ก็รับตามนี้เลยนะครับ CM 1 ชั้น MD 1 จะรับ5ชั้นนะครับ ชั้นที่1เนี่ยจะเท่ากันหมดเลย 60 300 600 1,200 12,000 แล้วก็ 120,000นะครับ ส่วนชั้นที่2ถึง5ก็จะเป็น 5 บาท 25 บาท 50 บาท 100 บาท 1,000 บาท แล้วก็ 10,000 บาทนะครับ MD 1 จะได้แค่ 5 ชั้นนะครับ ถ้า MD 2 จะได้ชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 10 ถ้า MD 3 จะได้ชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 10 แล้วก็ชั้นที่ 11 ถึงชั้นที่ 15 นะครับ แล้วก็จะมีส่วนต่างด้วย 5 บาทถึง 10,000 เลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ มันจะมีส่วนต่างด้วยนะครับ แล้วก็ Star ก็เหมือนกันนะครับ ก็ได้ 15 ชั้นและมีส่วนต่างSuper Star ก็ 15 ชั้นและมีส่วนต่างนะครับ ที่พิเศษนะครับก็คือ Star กับ Super Star จะได้รับ All Sale นะครับ 2 กับ 5% ด้วย ส่วนต่างนะครับคำนวณตามนี้สมมุติว่าเรามีลูกทีมนะครับที่เลเวล2นะครับที่เขาไปแนะนำต่อเนี่ยนะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยยังไม่เป็น MD3 ยังไม่เป็น Star ยังไม่เป็น Super Star มันจะมีรายได้นะครับอีก 5% เด้งขึ้นมาหาเราด้วยนะครับ รับรายได้ส่วนต่างเนี่ยรับจากสายงานที่ไม่มีMD3 มาคั่นนะครับ ภายใต้เลเวล2ถึงเลเวล15 เป็น Passive Income ที่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็รายได้ข้อที่ 3 ก็คือ All Sale จากยอดขายทั้งบริษัททั่วโลกนะครับ ใครที่เป็น Star จะได้รับส่วนแบ่ง All Sale 2% Super Star จะได้รับ All Sale ส่วนแบ่ง 5% นะครับ แล้วก็แต่ละชั้นจ่ายยังไงให้เราดูภาพนี้นะครับ190 บาทเนี่ยบริษัทหักมา115 บาทนะครับ มาจ่าย 15 ชั้นให้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ ยังหักมาอีก 5% นะครับ มาจ่ายออเซลให้ด้วย ก็รวมๆนะครับ รวมๆแล้วก็บริษัทก็จ่ายให้ เยอะมากๆ แต่จ่ายได้จริงนะครับ จ่ายได้จริง 100% เพราะว่า ไม่เกินนะครับ ไม่ได้จ่ายเกิน 190 เลยนะครับ เห็นไหมจ่ายแค่ 115 บาท ดังนั้นสมมุติว่าเราช่วยกันนะครับ โฆษณาบอกต่อนะครับ ให้บริษัทมียอดขายสัก 190 ล้านนะครับ ก็แปลว่าบริษัทก็จะเอา 115 ล้านมาจ่ายให้พวกเรา เห็นไหมครับ ปกติเขาก็จ่ายให้ใครครับ ดาราพรีเซนเตอร์อยู่แล้วนะครับ ที่โฆษณาในทีวีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยบริษัทมณีแดงเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไปจ้างโฆษณานะครับ ไม่จ้างดารา ไม่จ้างพรีเซนเตอร์ มาจ่ายให้พวกเรานั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าการตลาดแบบปากต่อปาก นะครับ รายได้ 15 ชั้นคืออะไรนะครับ ก็คือคนที่เป็น CM จะได้รายได้ 1 ชั้นนะครับ MD1 ได้ 5 ชั้น MD2 นะครับ 10 ชั้น MD3 Star Super Star จะได้ 15 ชั้นนะครับ มีอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ 3 วิธี คือซื้อบิลเดียวขึ้นตำแหน่งเลย หรือซื้อสะสมภายในเดือนนั้นก็ได้นะครับ หรือแนะนำตรงให้ครบ 10 คนนะครับ ไปดูเงื่อนไขกัน ใครที่เป็น CM นะครับ แนะนำ CM ครบ 10 จะขึ้น MD1 ฟรี ใครเป็น MD1 แนะนำ MD1 ครบ 10 จะขึ้น MD2 ฟรี ใครเป็น MD2 แนะนำ MD2 ครบ 10 คนนะครับ จะขึ้น MD3 ฟรี ใครที่เป็น MD3 แนะนำ MD3 50 คนนะครับ ก็จะขึ้นตำแหน่ง Star ฟรี ใครที่เป็น Star นะครับ แนะนำ Star ครบ 10 คนจะขึ้น Super Star ฟรีนะครับ หมายเหตุไม่จำกัดเวลานะครับ แนวทางการขยายทีมนะครับ ก็ง่ายๆ ใครที่เป็น CM นะครับ จะได้รายได้แบบ Affiliate ทั่วๆไปนะครับ ก็คือกำไรต่อแพ็กเกจคูณจำนวนคนนะครับ หรือคูณยอดสั่งซื้อนั่นเองนะครับ ส่วน MD1 MD2 MD3 Star แล้วก็ Super Star เนี่ย จะได้กำไรต่อแพ็กเกจนะครับ คูณจำนวนคน แล้วก็คูณพลังทวี 5 ชั้น 10 ชั้น 15 ชั้นตามลำดับนะครับ ตัวอย่างนะครับ ใครที่เป็น MD1 ก็จะได้ 5 ชั้นนะครับ พลังทวี สมมุติว่าเราเป็น MD1 นะครับ เราสร้างทีมแบบนี้ เราแนะนำ CM ครบ 10 คนนะครับ ให้ทุกคนสั่งสบู่คนละ 1 ก้อนเราได้ชั้นที่ 1 เนี่ยนะครับ 10 คนคูณ 60 ต่อเซตเท่ากับ 600 นะครับ จากนั้นเราบอกว่า 10 คนนี้นะครับ ก็ทำเหมือนกันเลย เป็นแนะนำต่อคนละ 10 เราจะมีทีมงานเลเวล 2 นะครับ 100 คน เราได้ 5 บาทต่อเซตนะครับ รวมเป็น 500 นะครับ 100 คนไปแนะนำต่ออีกคนละ 10 นะครับ เลเวล 3 จะมี 1,000 เราได้ 5 บาทต่อเซตนะครับ เราก็จะได้ 5,000 1,000 ไปแนะนำต่อคนละ 10 เลเวล 4 เราจะมี 10,000 นะครับ 10,000 คูณ 5 เท่ากับ 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ 10,000 ไปแนะนำอีกคนละ 10 เลเวล 5 เราจะมี 100,000 100,000 คูณ 5 บาทต่อเซตนะครับ เราก็จะได้ 500,000 บาท รวม 556,100 บาทนะครับ อันนี้นะครับง่ายมากคือแนะนำแค่ทุกคนซื้อสบู่กันคนละ 1 ก้อนนะครับ แค่นั้นเอง แต่เราเนี่ยนะครับซื้อ 5 ก้อนเพื่อขึ้นตำแหน่ง MD1 ก็จะได้รายได้ 5 ชั้นนะครับ ต่อไปนะครับ สมมุติว่าเราไม่เอา MD1 เราเอา MD3 เลยนะครับ MD3 เนี่ยจะได้ส่วนต่างด้วย ชั้นที่ 2 3 4 5 นะครับ ส่วนต่างมันจะเพิ่มอีก 5 บาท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 ต่อเซต เท่ากับนะครับชั้นที่ 2 เราจะได้ 1,000 ชั้นที่ 3 10,000 ชั้นที่ 4 100,000 ชั้นที่ 5 1 ล้านนะครับ รวม 1,111,600 บาทเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ถ้าเราเป็น MD1 แนะนำ MD1 นะครับ จะได้แบบนี้แทนครับก็คือชั้นที่ 1 จะได้ 300 ต่อเซตนะครับ คูณ 10 เท่ากับ 3,000 ตัวเลขก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไปดูได้นะครับ ผมจะพูดเร็วๆนะครับ ถ้า MD1 แนะนำ MD1 นะครับ 1 แตก 10 พลังทวีเนี่ยจะได้2ล้าน7แต่ถ้าเราเป็น MD3 เราจะได้5ล้าน5เพราะว่าได้ส่วนต่างด้วยนะครับ ถ้า MD1 แนะนำ MD2 เราจะได้5ล้าน5นะครับ แต่ถ้าเป็น MD3 นะครับ เราจะได้ 11 ล้าน เพราะได้ส่วนต่างด้วยถ้า MD1 แนะนำ MD3 ก็จะได้ 11 ล้านนะครับ ถ้า MD1 แนะนำ Star เราจะได้ 111 ล้านนะครับ ถ้า MD1 แนะนำ Super Star เราจะได้ 1,100 ล้านนะครับ MD3 เนี่ยนะครับ สามารถสร้างทีมแบบ 3 คนก็ได้นะครับ 1 แตก 3 ทุกคนไปแนะนำคนละ3นะชั้นที่ 2 เป็น 9 ชั้นที่ 3 27 ชั้นที่ 4 81 ชั้นที่ 5 243 คนนะครับ เนี่ยเราก็จะได้รายได้ประมาณ 39,600 บาทนะครับ หรือใครอยากจะแนะนำ1แตก 5 ก็ได้ แนะนำแค่ 5 คน แล้วก็ให้ 5 ไปแนะนำต่อคนละ 5 นะครับ เราก็จะได้รวมๆประมาณ 393,600 บาทนะครับต่อไปไปดู ใครที่เป็น MD2 จะได้รายได้นะครับ พลังทวี 10 ชั้น 10 ชั้นก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ 10 ชั้นมันจะมีชั้นที่ 6 7 8 9 10 ไปด้วยนะครับ ถ้าทุกคนซื้อกันคนละ 1 ก้อนเราจะได้ถึง 55,000 ล้านเลยนะครับ เยอะมาก หรือถ้าเราเป็น MD3 นะครับ เราจะได้ 111 ล้านนะครับ เพราะว่าได้ส่วนต่างด้วยอีก 5 บาท หรือถ้าเป็น MD2 แนะนำ MD1 นะครับ เราจะได้ 270,000 ล้านนะครับ ถ้าเป็น MD3 เราจะได้ 555,000 ล้านนะครับ คูณ 2 เข้าไปเลย ถ้าเราเป็น MD2 แนะนำ MD2 นะครับ เราจะได้ 555,000 ล้าน ถ้าเราเป็น MD3 นะครับ เราจะได้ 10,000 ล้านล้านนะครับ ถ้า MD2 แนะนำ MD3 นะครับ ก็หมื่นล้านล้านเหมือนกัน ถ้า MD2 แนะนำ Star นะครับ เราจะได้ 1 ล้านล้านนะครับ ใช่ไหมครับ หน่วย 10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ล้านล้าน 11 ล้านล้านนะครับ โอเค 11 ล้านล้านนะครับ MD2 แนะนำ Star 10 คน แล้วก็ทุกคนเป็น Star กันหมดเลย 10 คนนะครับ ถ้า MD2 แนะนำ Super Star นะครับ เราก็จะได้เท่าไหร่ครับ 111 ล้านล้านนะครับ ต่อไป MD3 จะได้ 15 ชั้นนะครับ พลังทวี 15 ชั้นก็ประมาณนี้ เราจะได้ชั้นที่ 11 12 13 14 15 ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนนะครับแค่สั่งซื้อสบู่ 1 ก้อนนะครับ เราจะได้ 2,000 ล้านล้านบาทนะครับ ถ้าทุกคนสั่งกันคนละ 5 ก้อนนะครับ เป็น MD1 เราจะได้ 10,000 ล้านล้านนะครับ ถ้าทุกคนเป็น MD2 10 ก้อนนะครับ เราจะได้ 20,000 ล้านล้าน ถ้าทุกคนเป็น MD3 เราจะได้ 40,000 ล้านล้านนะครับ ถ้าทุกคนเป็น Star เราจะได้ 400,000 ล้านล้านนะครับ ถ้าทุกคนเป็น Super Star เราจะได้ 4 ล้านล้านล้านนะครับ ล้าน 3 รอบนะครับ อ่ะผมทำให้ดูสมมุติว่าใครที่เป็น MD3 นะครับ แล้วทุกคนขยายแบบ1แตก10 แล้วทุกคนแค่สั่งเซตทดลองนะครับนะแค่สั่งเซตทดลองนะครับ ยังได้เงินด้วยนะครับ เซตทดลองเนี่ยมีค่าคอมเลเวล1 3 บาท เลเวล2ถึงเลเวล10 0.25 นะครับ เลเวล11ถึง15 0.1 นะครับ ก็ดูแล้วกันนะครับ ชั้นที่1เนี่ยนะครับ10คูณ3ได้ 30 ชั้นที่ 2 100คูณ0.25 ได้ 25 บาท ชั้นที่3นะครับได้ 250 ชั้นที่ 4 ได้ 2,500 นะครับ แค่ 4 ชั้นก็เห็นเงินหลักพันแล้วนะครับ ชั้นที่ 5 ก็ 25,000 ชั้นที่ 6 ก็ 250,000นะครับ ชั้นที่ 7 ก็2ล้าน5เนี่ย ถ้าแจกทั้งหมด 15 ชั้นนะครับ ถ้า 15 ชั้นนะโอ้โห เท่าไหร่ร้อยนะครับ ล้าน 10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน แสนล้าน ล้านล้าน แล้วก็ 111 ล้านล้านนะครับ ประมาณนั้น สุดท้ายนะครับ โอกาสไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนมองเห็น เพราะถ้าทุกคนมองเห็นสิ่งนั้นก็ไม่เรียกว่าโอกาส วันนี้ถ้าคุณเห็นโอกาสนะครับ มาลุยด้วยกันนะครับ มาบริษัทเติบโตอยู่แล้วนะครับ บริษัทมณีแดงเนี่ยเติบโตอยู่แล้ว ตอนนี้เปิดมา 6 เดือน มีสมาชิก 5,000 นะครับ ใกล้จะ 6,000 รหัสแล้ว ก็คือเราไม่ทำนะครับ บริษัทก็โตอยู่ดี จะดีกว่าไหม ถ้าเรามาโตกับบริษัทนะครับ มาช่วยบริษัทขยายจำนวน user ขยายจำนวนผู้ใช้นะครับ ผู้ช้อปปิ้งในนี้ แล้วก็มีรายได้ร่วมกับบริษัทไปด้วยนะครับ ใครที่ฟังจบแล้วนะครับ ก็รีบทักไปหาผู้แนะนำนะครับ คนที่ส่งคลิปนี้ให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันในกลุ่มสอนงานนะครับ